สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะกับช่อง Best Saranya ค่ะ คลิปนี้นะคะคุณแม่ก็จะมารีวิวชุดอุปกรณ์ระบายสีกันค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงลดราคานั่นเองนะคะ คุณแม่ก็ไปซื้อมาให้น้องเบสนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามันมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะเขาจะบอกไว้ว่ามีทั้งหมด สองร้อยห้า ชิ้นนั่นเอง หิ้วดีค่ะ หิ้วไปไหนไปมาไหนก็สะดวกสบายเลยนะคะ มีที่หิ้วแบบนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดข้างในกันดูนะคะ เปิดตรงไหนนี่ตรงนี้ค่ะ นี่อ๋อ มี มีอย่างนี้นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ สวยมากๆ มีหลากหลายเลยอ่ะ มีสองด้านเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะคะ ช่วงลดราคาค่ะ ช่วงนี้ค่ะ มีทั้งสีเทียน สีเทียน สีเมจิกนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งสีเทียน สีเมจิกด้วย แล้วก็จะมีสมุดนี่ค่ะ เขาบอกมีทั้งหมด สองร้อยห้า ชิ้นเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยสมุดหนึ่งเล่มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพู่กันมาให้ พู่กันจะมีให้อยู่สามด้านค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นพู่กัน นี่ พู่กันระบายสีจะมีให้สามด้านนะคะ แล้วก็จะมีสี จัมโบ้ ยี่สิบสี่ ด้ามนะคะ โอ้โห มีหลากหลายเลยสีไม้ แล้วแต่จะเลือกใช้เลย นี่ก็จะเป็นพวกสีน้ำนะคะ มีสีน้ำเป็นก้อน ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ มีสีไม้ สี่สิบแปด ด้ามนะคะ แล้วก็จะมีที่เหลาดินสอด้วย หนึ่งชิ้น อ่ะ นี่ ที่เหลาดินสออยู่ด้านนี้ค่ะ นี่ที่เหลาดินสอครบเลยทีเดียวค่ะ จะมีสีชอล์กนะคะ อันนี้จะเป็นสีชอล์กค่ะ สีชอล์กเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ด้ามด้วยกันนะคะ ดินสอก็จะมีมาให้หนึ่งด้ามนะคะ นี่จะเป็นดินสอที่อยู่ใกล้ๆกับพู่กันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เขาจะมีที่ตั้งวาดภาพในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่จะเป็นสมุดนะคะ นี่ที่เขามีมา นี่สมุดก็ประมาณนี้นะคะ เอาไว้ให้น้องวาดรูประบายสี นี่เลย เดี๋ยวและตรงนี้เนี่ยเขาเป็นที่ตั้งวาดภาพได้ด้วยนะนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้มาให้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็ให้เด็กๆนะคะสำหรับสำหรับวาด ภาพต่างๆระบายสีต่างๆนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะ เซตนี้นี่แบบ ได้ครบเลยทีเดียวค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะหลากหลายเลยค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ มีสีไม้ สีเมจิก สีน้ำ สีชอล์กดินสอภูกันนะคะ เท่ากับว่า ครบเซตเลยทีเดียวค่ะ คุณแม่ก็ไป ซื้อมานะคะที่ บี ทู เอส ค่ะ ตอนนี้กำลังลดราคานะคะ เหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ ทั้งเซตนี้นะคะ ได้ทั้งเซตนี้เลยค่ะ นี่ ช่วงตอนลดราคานี่ ของเยอะเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ให้ดู อันนี้จะเป็นสีเมจิก นะคะ สามสิบ จะมีทั้งหมด สามสิบ ด้านด้วยกันนะคะ มีแบบให้เรียงครบสีเลยเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย สีเขียวก็มีหลายสีเลยค่ะ นี่จะเป็นสีไม้นะคะ สีไม้เล็กๆ นี่ ส่วนด้านนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสีน้ำก้อนๆมานะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ก้อนนะคะ นี่สีน้ำ แล้วพู่กันเขาก็มีมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ มีพู่กันมาให้ด้วยเนี่ยดีมากเลยค่ะ แทบไม่ต้องซื้อแบบแยกชิ้นเลยนะคะ มีมาให้ครบเซตเลย เวลาเก็บก็ง่ายเป็นล็อกๆ เอาออกมาใช้งานก็สะดวกนะคะ ก็เอาให้ลูกเราเนี่ยแหละค่ะเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นดินสอนะคะ สีก็มีหลากหลายเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบ มี ที่ให้วาดรูประบายสี อย่างนี้นะคะ พับเก็บได้ค่ะ เสร็จใช้เสร็จก็พับเก็บ สะดวกนะคะ พกพาสะดวกด้วย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกสีเมจิกต่างๆนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสีชอล์กนะคะ สีชอล์กก็มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ มีกบเหลาดินสอเหลาสีมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ กบเหลาดินสอมาให้ ครบเลยทีเดียว อุปกรณ์วาดภาพระบายสีนะคะ มีพร้อมมาครบเซตเลย สมุดก็มีมาให้ สีก็มีให้เลือกต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีไม้สีชอล์กนะคะ นี่ โอ้โห แบบครบเซตเลยนะคะ คุณแม่ชอบมาก นี่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีหลากหลายเลยค่ะ ให้เลือก มีพู่กัน มีดินสอสี มีสมุดมาให้ มีสีให้เราเลือกต่างๆเลยค่ะ พับเก็บง่ายสะดวกด้วยนะคะ ใช้เสร็จก็เก็บนะคะ ใช้เสร็จก็เก็บแบบนี้เลย เขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ติดลงไปอย่างนี้ หิ้วไปไหนก็สะดวกนะคะ เพราะว่าเขาจะมีที่หิ้วตรงนี้ด้วยค่ะ เนี่ยแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่สะดวกสบายเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Best Saranya ค่ะ และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณแม่จะมีอะไรมารีวิวให้รับชมกันก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ เข้ามาติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ